หากย้อนไปมองดู เมื่อครั้งวันวาน และมองชีวิตวันนั้นเป็นนกตัวหนึ่งที่เริ่มบิน เพียงอยากไปเจอขอบฟ้า มุ่งตรงไปตาม
โสตสโมสร
ขอบคุณมากนะครับ ถ้าตัดสินใจได้ยังไงก็โทรบอกผมนะครับ ขอบพระคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาดูบ้านเหรอครับ
ค่ะ เอ่อ ยังไม่ได้ขายไปใช่ไหมคะ
อ๋อ นี่ยังไม่ได้ขายหรอกครับ แต่อยากจะขายมากเลยครับ <laughs> จะเข้าไปดูข้างในก่อนไหมครับ
เอ่อ ไม่ต้องก็ได้ค่ะ ฉันซื้อเลย
คือเจ้าของบ้านนะครับ ก็คือทาวน์เฮาส์หลังข้างๆนั่นแหละครับ คือแกซื้อเก็บเอาไว้นะครับ รับรองว่าสภาพข้างในเนี่ยดีเยี่ยมเลยครับ <laughs> เออว่าแต่ว่าพี่จะไม่เข้าไปดูหน่อยเหรอครับ
ก็น้องบอกว่าสภาพดีเยี่ยมไม่ใช่เหรอคะ
โอ้ใช่ครับ สภาพดีเยี่ยมเลยครับ <laughs> เออถ้างั้นเชิญพี่นั่งก่อนนะครับ คือการที่เราจะทำการซื้อขายบ้านนะครับ เราต้องทำสัญญาซื้อขายก่อนนะครับเออคือตามสัญญานะครับ พี่จะต้องเอาเงินดาวน์เนี่ยมาดาวน์ให้ผมภายในเจ็ดวัน ส่วนถ้าพี่จะกู้ธนาคารนะครับ โอ้เป็นจังหวะดีเลยครับ ตอนนี้ธนาคารเงินกู้เนี่ยดอกเบี้ยต่ำมากครับ เออว่าแต่ว่าพี่ชื่ออะไรล่ะครับ
เจนใจค่ะ สองล้านใช่ไหมคะ
ใช่ครับ สองล้านครับ พี่เปิดหลังรถสิครับเดี๋ยวผมช่วยขนของครับ
มีแค่นี้แหละ
อ๋อ คือวันนี้มีแค่นี้แต่ว่าของที่เหลือเนี่ยจะตามมาวันหลัง <laughs> ได้ครับถ้าของมาเมื่อไหร่นะครับก็เรียกผมได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมาช่วยขนไปครับ
สมบัติพี่อะมีแค่นี้แหละ
ไงแจ้น
อ้าวพี่เทียนสวัสดีแม่มาได้จังหวะพอดีเลยพี่ นี่บ้านพี่อะขายได้แล้วนะแล้วนี่คุณเจนใจเจ้าของบ้านคนใหม่
อ๋อ คุณเจนใจ
ใช่
เฮ้ย คุณเจนใจ ผมเทียนไงครับ เทียน เทียนที่เป็นไกด์พาเพื่อนคนจีนของเตี่ยสมบูรณ์ไปเที่ยวเมืองไทยไงครับ
อืม
เอ่อ เมื่อกลางปีนี้ผมพาพวกเขาไปเที่ยวภูเก็ตกับเชียงใหม่
อ๋อ คุณเทียนจากบริษัท ซี Star Tour ใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ อือฮึ แล้วคุณซื้อบ้านหลังนี้ใช่ไหมครับ
คุณเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เหรอคะ
ใช่ครับ แต่คุณเจนไม่ต้องเรียกผมว่าคุณหรอกครับ คนรู้จักกัน เรียกเทียนเฉยๆก็ได้ นะฮะ เอ่อว่าแต่เตี่ยสมบูรณ์สบายดีนะครับ
เตี่ยเพิ่งเสียค่ะ
อ๋อ เอ่อ ผมเสียใจด้วยนะครับ
นี่ครับ กุญแจสำหรับห้องข้างบนสี่ห้องมีสี่ดอกครับ นะครับ อ่ะยังมีตรงนึงครับ ตรงนี้นะครับข้างหลังนี้จะมีห้องนอนเล็กๆอยู่ห้องนึงนะครับถ้าเกิดเหงาก็มานอนข้างล่างได้นะครับ <laughs> อ่า อ่าวันนี้คงไม่มีอะไรนะครับผมขอตัวกลับก่อนนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอ่อ เอาเป็นว่าพรุ่งนี้ผมจะมาหาแต่เช้านะครับเผื่อว่าพี่มีอะไรจะให้ผมช่วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอ่อบังเอิญว่าที่บ้านผมนะครับทำอาหารไว้เยอะเลย ทานคนเดียวคงไม่หมดแน่เลยครับ เลยอยากจะรบกวนว่าเอ่อมาทานด้วยกันไหมครับ
เอ่อ คงคงไม่รบกวนหรอกค่ะ
โอ้ยไม่รบกวนหรอกครับ ขออนุญาตนะครับ <laughs> ต้องขอบคุณมากเลยนะครับที่มาซื้อบ้านของพี่ชายผม <laughs> เอ่ออาหารบ้านผมก็เป็นอาหารพื้นๆนะครับ ถือซะว่าเป็นการเลี้ยงต้อนรับเพื่อนบ้านคนใหม่แล้วกันนะครับ
เอ่อ บ้านสวยจังเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ ผมเป็นคนชอบอะไรเรียบๆง่ายๆนะครับ รูปปั้นเนี้ย ลูกทัวร์ก็ซื้อมาฝากนะครับ ผมคงไม่มีปัญญาซื้อหรอกครับ
ผิดกับบ้านเจนเลยนะคะ บ้านอาม้าแต่งเป็นแบบจีนผสมยุโรปผสมไทย ผสมเยอรมันโรมันอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยค่ะ
ว่าแต่ว่าคุณออกมาอยู่เองแบบเนี้ยอาม้ากับน้องเขาไม่โกรธเอาเหรอครับ
เจนคงไม่มีความสำคัญอะไรหรอกค่ะ อยู่ไปก็สร้างความรำคาญให้กับม้าเขาเปล่า
เออขอโทษทีนะครับที่พูดเรื่องนี้
ๆม้าเขาคงจะอยากอยู่กับลูกชายค่ะ เจนทำอะไรก็ไม่ถูกใจเขาหรอก
คุณเจนครับ ไม่มีพ่อแม่ที่ไหนไม่รักลูกหรอกนะครับ
พ่อแม่เจนไงคะ ลูกผู้หญิงมีหน้าที่ต้องดูแลพ่อแม่ ส่วนลูกชายก็มีหน้าที่เรียนหนังสือ เจนต้องออกจากโรงเรียนมาช่วยพ่อทำร้าน แล้วก็ส่งน้องชายเรียนจนจบ แล้วก็ไปเรียนต่อเมืองนอก พอจะสบายเขาหน่อย จะขอเรียนต่อก็ไม่ได้เรียน ต้องออกมาช่วยพ่อทำกิจการ เสร็จแล้วเขาก็ยกให้น้องชาย เจนก็หมดประโยชน์แล้วล่ะค่ะ อยู่ไปก็เหมือนเป็นส่วนเกินเปล่าๆขอโทษนะคะ เอาเรื่องอะไรมาพูดให้ฟังก็ไม่รู้
พูดมันออกมาเถอะครับ ถ้าพูดแล้วทำให้คุณสบายใจขึ้น ระบายมันออกมาให้หมดเลยนะครับ บางทีร้องไห้ ก็อาจจะทำให้ดีขึ้นได้นะครับ อืม เจนครับ ถือซะว่าเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่แล้วกันนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะช่วยคุณแต่งบ้านเอง ถือว่าเป็นการเริ่มต้นที่สดใส บ้านใหม่ ชีวิตใหม่
ชีวิตใหม่
ขอบฟ้ายังคงไกล ให้ฉันบินตาม และยังดูเหมือนมีหวัง จะพบในสิ่งที่ตั้งใจ